ผมคือพ่อค้าถั่วขายถั่วมาแล้วยี่สิบปี ผมไม่ใช่ผู้รอบรู้ แต่ผมใช้ประสบการณ์จากประสบการณ์จริง ทอดถั่วทอดยังไงให้อยู่นาน โดยที่ไม่เหม็นหืน นั่นคือต้นทุนของเรา ถ้าสินค้าของเราไม่มีปัญหา เราก็ได้กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แต่ถ้าสินค้ามีปัญหา ลูกค้าเปลี่ยนคืนเหม็นหืน เราขาดทุน เคล็ดลับ มีนิดเดียวครับผมบอกเลยว่าเคล็ดลับมีนิดเดียว นั่นคือข้าวสาร ก่อนที่ผมจะทอดถั่ว ผมจะใส่ข้าวสารไปหนึ่งกำมือ หรือหนึ่งช้อนก็ได้ครับ ข้าวสารไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอะไรที่มีอยู่ในบ้านใช้ได้ทั้งหมด ผมมีข้าวหอมมะลิผมก็ใส่ข้าวหอมมะลิผมมีข้าวขาวผมก็ใส่ข้าวขาว ผมมีข้าวเสาให้ผมก็ใส่ข้าวเสาให้ ใส่ไปเลยครับ เพราะในข้าวจะมียางข้าว ออกมาผสมกับน้ำมัน นี่คือ วิธีที่ผมทอดถั่วมายี่สิบปี รับประกันเลยครับว่าถั่วจะไม่มีปัญหา ไม่มีเหม็นหืน ลูกค้าสบายใจ เหมาะสำหรับสินค้าที่ต้องเก็บไว้นานๆ เราไม่รู้หรอกว่าร้านค้าจะขายสินค้าของเราหมดภายในกี่วัน ลองดูนะครับ พ่อค้าใหม่แม่ค้าใหม่ ที่คิดจะทอดถั่ว ขอแนะนำให้ลองใช้วิธีนี้ดู ขอบอกใช้ได้กับทุกการทอดที่ต้องการเก็บสินค้าเก็บอาหารไว้นานๆ แต่ผมคือพ่อค้าถั่ว พ่อค้าขนมแผง เราไม่รู้หรอกว่าลูกค้าร้านค้าที่ซื้อถั่วของเราไป จะขายหมดภายในกี่วัน แต่ถ้าถั่วของเราไม่เหม็นหืน จะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า ถ้าลูกค้าจะซื้อถั่วจะนึกถึงเราเป็นคนแรก มีอีกอย่างที่จะขอบอก คุณอย่าทอดถั่วให้สุกในกระทะ คุณทอดถั่วให้สุกแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอ
ไม่ไหวแล้ว
จากนั้นให้คุณตักออกได้เลย
ยืนทำอะไร
ความร้อนของน้ำมัน ความระอุของถั่ว จะทำให้ถั่วสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แต่ถ้าคุณให้ถั่วสุกในกระทะ พอคุณตักออกมา ผมบอกได้เลย ถั่วไหม้ถั่วขมแน่นอน จำไว้นะครับ ให้ถั่วสุกแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอ จากนั้นตักออกได้เลย ขอบอกตักออกได้เลย ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นครอบครัวเดียวกัน จากใจจริงครับผม